เหลือเวลาอีกเพียง 5 นาทีเท่านั้นนะคะทำให้สุดฝีมือ คุณจะได้ผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศเป็นคนแรก ได้ยินไหมคะ
ได้ยินค่ะ
ได้ยินค่ะ
ฟูไป
ปอครับนี่คือไข่ตุ๋นคุณเหรอครับ
ใช่ครับ
มันกระด้างไปไหมครับ
นิดนึงครับจริงๆแล้วไข่ตุ๋นมันจะออกนุ่มๆเนียนๆแต่ว่าไข่ตุ๋นของเราเนี่ยมันแห้งกว่าไข่ตุ๋นปกติ
แก้ปัญหาให้ดีที่สุดนะครับ
ครับเชฟครับขอบคุณครับไข่ตุ๋นของเราเราตั้งใจใช้ไข่อ่อนมาทำอยู่แล้วเราก็รู้แล้วว่ามันอาจจะแห้งก็ใส่นมเข้าไปใส่น้ำเข้าไปให้มันมีความหนึบๆเนียนๆฟูๆ
ถ้าพวกคุณไม่อยากเจอกับโจทย์ในรอบหน้าคุณจะต้องชนะในรอบนี้ให้ได้เพื่อเป็นคนแรกที่เข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้ยินไหมครับ
ได้ยินค่ะ
ครับเชฟ
ถ้าเราไม่อยากไปเจอในโจทย์รอบต่อไปเราต้องชนะรอบนี้ต้องมีสติทำให้ได้จานที่ดีที่สุด
คิดว่าจานที่ดีที่สุดต้องได้อยากนั่งดูเพื่อนทำอาหารกันอย่างเครียดกดดันไงเราก็อยากเป็นคนนั้นนะ
คนต่อไปนะคะ ปอค่ะ
วันนี้เนี่ยมั่นใจ 90% นะครับทุกอย่างที่เราลงไปในจานเนี่ยเรามั่นใจว่าอร่อยและสวยงามและจัดจานออกมาเป็นรังไข่อยู่ในหิน
อธิบายจานนี้ให้เชฟฟังครับ
จานนี้ชื่อพวงไข่ในหินนะครับเสิร์ฟมาในเปลือกไข่มีเป็นเหมือนรังไข่ห่อหุ้มอยู่พวงไข่อ่อนเนี่ยเอามาตุ๋นนะครับคล้ายๆกับไข่ตุ๋นแต่ว่าเนื้อสัมผัสก็จะมีความหนึบเพราะว่าไข่อ่อนมันจะค่อนข้างมีเนื้อที่แน่นกว่าไข่ปกตินะครับอีกส่วนหนึ่งเอาพวงไข่กับรังไข่ผัดกับพริกแกงซึ่งใส่ปลาร้าเข้าไปด้วยเอามาท็อปปิ้งไว้บนไข่ตุ๋นตัวซุปที่เอาไปต้มกับสมุนไพรก็ปรุงต่อให้มีความเปรี้ยวแล้วก็สามารถทานเส้นเวียดนามที่เอาไปทอดเกลือกับสาหร่ายเพิ่มความกรอบมากขึ้นครับผม
จานนี้นะครับที่ปอทำขึ้นมาเป็นคล้ายๆมันไข่ตุ๋นแล้วก็มีเอาไปผัดแล้วเสิร์ฟมาอยู่ด้านบนของไข่ตุ๋นตัวที่เป็นไข่ตุ๋นตอนแรกเชฟคิดว่ารสชาติสัมผัสเนี่ยจะออกมาไม่ดีแต่เชฟชิมเข้าไปแล้วทำออกมาได้ดี น้ำซุปที่เสิร์ฟคู่มาด้วยกันรสชาติดีมาก บวกกับรสชาติเครื่องเทศสดต่างๆที่เอาไปผัดเนี่ยกินเข้าไปในปากแล้วแบบระเบิดขึ้นมาทันทีเลยมีความเป็นไทยที่อร่อยโดยรวมนะครับทำออกมาได้ดีครับ
ขอบคุณมากครับ
ปอครับ คุณไม่ได้แค่ชิมพวงไข่เป็นอย่างเดียวนะครับ คุณรู้วิธีการจัดการมันด้วย ด้วยการใส่สมุนไพรเข้าไปเยอะ ไม่งั้นมันจะคาว อันนี้เนี่ยคือข้อดีของจานนี้มาก เพราะรสมันจัดเข้มข้นร่อยจังหู้เลย และที่สำคัญคุณใส่ตัวพวงมันมาด้วย ที่เป็นเส้นๆ อันนี้เนี่ยคือเสน่ห์ของพวงไข่อ่อน สรุปได้ใจความว่า อร่อยแท้ๆครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ปอจัดจานจานนี้มาได้ดูน่ารักน่าเอ็นดูแต่พอกินเข้าไปแล้วนี่สิ มันเข้มเต็มปากมากเลย โดยเฉพาะตัวที่เอามาผัดเครื่องแกงมันได้รสสัมผัสของทั้งไข่อ่อนและตัวพวงที่เชื่อมอยู่แต่รสเผ็ดที่ยังค้างอยู่ในปากเนี่ยล้างด้วยน้ำซุปตัวนี้ล่ะค่ะเป็นตัวช่วยที่ทำให้จานนี้สมบูรณ์ค่ะ
ขอบคุณมากครับ จากที่ฟังเนี่ยพอใจมากๆเลยครับแล้วก็รู้สึกว่าวันนี้เราต้องได้จานที่ดีที่สุดแล้วล่ะถ้าคำชมมาแน่นขนาดนี้
Haley Konya, H group.